สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเดินตอนเช้า ลมเย็นหน่อยๆ จ้า
Hè? Loop je nou te wandelen?
<laughs> ลมเย็นหน่อยๆอีกคนวิดีโออ่ะ Is het? Schoonmaken of uh,
Uh, bootje. In het water zetten.
อืม Ja เขาเอาเรือลงมา Ja อ๋อ de boot naar beneden.
Ja.
For เอ่อ for and have ook เอ่อเอ่ออะไรวะ motor
Ja.
เนาะที่รักนะ
Motor, ja.
อืม niet varen alleen have motor จ้าร้องเพลงเล่นกันดีกว่า มองมองไปวันวันหนึ่งค่ะ เพราะเราพุทธเจ้าไปเลย ขยับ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 เข้ามาสิกระแสะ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 เข้ามาสิหากว่าคุณรัก ปักดวงใจปอง แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิด ติดเข้ามาสิ ถ้าจะริรักสาวตั้งเก้าไว้ ลูกกระทอนนา ถ้าจะให้หวาน ค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉัน มันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแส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 เข้ามาสิ <coughs> คนเราเนาะ พออายุมันขึ้นเลขมากๆขึ้นน่ะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ สุกายก็ขอทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ก็เอ่อทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เอ่อมีแต่ <laughs> มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญนะจ๊ะ แล้วก็ <coughs> คิดหวังสิ่งใด <coughs> ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลย ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ เดินทางไปใกล้ไกลทางไหนก็แล้วแต่นะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ เอ่ ทำอะไรก็แล้วแต่เนาะให้เจริญรุ่งเรือง นะนะคะทุกท่าน อ่าลองอีกสักเพลงหนึ่งดีกว่า ใครคนบัญชา หัวใจให้ ไฟพะวง เฝ้า รัก เฝ้าหลง พะวงไม่ <coughs> ตายไม่ถอน คิดถึงทุกครา ยามกินข้าวยามนอน ภาพเธอเคยหลอกเคยหลอน เมื่อตอนที่หลับ ตา อ่อนดวงใจ เหมือนคนบ้าใบ บอบอ ลุ่มหลงคำ บอยอ เฝ้ารอรัก มันโดนยาสั่ง ผีสางเข้าสิงอุรา เพราะเธอเคยหลงหาตา ยังปรารถนาเธออยู่ ใครที่ ไหน อย่ามาห้ามใจ ฉัน ถึงฟ้าผ่าฟ้าลั่น ก็ไม่หวั่นศัตรู รักฉันสักนิด สงสารสักหน่อย ได้ไหม พะทู อยากหลอกต้ม เป็นหมู ถึงมีศัตรู ฉันขอสู้ตาย จะทำยังไง หัวใจรักเจ้าจน ลง <laughs>
Sorry, one more.
ฟ้า มันอ่อน อย่าได้ลงเธอให้ใจ
Okay, come on.
วาย เธอเป็นเช่นไร แม้ใครว่า เธอเลวร้ายจะขอมา กาย ถึงชีพสลาย ฉันยังรักเธอ ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน โปรดใครระแวงเคืองคุณ ห้ามความรัก โถมันห้ามยากนะคุณ อย่าปล่อยให้ผมว้าวุ่น รักคุณต่อไปเถิดนะ หากคิดแค้นเคือง ก็จงอภัย รักด้วยหัวใจ ให้ระแวงเคืองคุณ กลับมาที่เดิม ความรักคือโถมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่นก็รักคุณต่อ ไปเถิดนะ แค่นี้แหละ หนูไม่เอาคนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวไม่เพลินหนูไม่เอาไม่ต้องเชิญถ้ามีเงินนี่สิคิดก่อน หนูไม่เอา คนมีแฟน จะควงแขนก็กลัวไม่เพลิน หนูไม่เอา ไม่ต้องเชิญแต่มีเงินนี่สิคิดหน้า นะคะ นี่แหละสุกายก็บอกให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเขาเอาเรือออกกันเห็นไหมฮะ หน้านี้นะคะเอาเรือออก ลง น้ำนะจ๊ะ ค่ะก็ ทุกท่านเลยนะจ๊ะมีแต่ความสุขเนาะ อย่าไปคิดอะไรมันเลยขี้เกียจคิดแล้วเมื่อกี้ก็เถียงๆกันมาหน่อยๆเบื่อบางที โอ้ยหมามันกลิ่นแรงอะเราแพ้ไง คือเนี่ยมันเหมือนกับ มันไม่ค่อยสะดวกในการหายใจมันเหม็นไปหมดมันอับไปหมดอะ เนาะดิฉันก็ ก็อยู่ไปด้วยความอดทนเนาะอดกลั้นนะชีวิตมนุษย์นะ มันไม่ได้เสพสุขตลอดเวลาหรอกเนาะ สุขทุกข์มันอยู่คู่กันไปตลอดแหละ ไม่มีวันสุขอย่างเดียวหรอกแต่ดิฉันก็ขอขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขอย่างเดียวนะอย่าไปคิดอะไรมันเยอะเลย คิดเยอะมันก็ไม่ดีหรอกมีแต่ความทุกข์เนาะ นะคะงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนมั้ง ค่ะสาธุนะคะสาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะ